สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 11 ตุลาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ สีชมพูนะครับ สีชมพูนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับ แล้วก็จะออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งของเวลาประเทศไทยนะ2 ยามครึ่งว่างั้นเถอะใครยังไม่นอนก็สามารถลุ้นได้ หรือว่าใครนอนตื่นพอดีก็สามารถลุ้นได้เช่นเดียวกันนะ แต่งัวเงียงัวเงียหน่อยนะ <laughs> ถ้าใครยังหลับอยู่ก็มาลุ้นตอนเช้าทีเดียวเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮงๆเฮงๆนะ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านใดจะนำไปใช้เป็นอย่างอื่นหรือว่า ลงทุนหรืออะไรเงี้ยก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้ในการลงทุนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านกดติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะ ไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะ สุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับ ก็ มีวันนี้มีเลขอะไรมาให้ลุ้นๆมาดูกันสิว่ามีเลขอะไรมาให้ลุ้นนะครับประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะ ดาวโจนส์ VIP นะครับ1 2 3นะเลขต่ำนะ1 2 3เน้นที่3นะครับ 3663 3773ไปกลับด้วยนะครับ3883 3993นะครับ ส่วนตัวรองก็6226 7227 8228 9229นะครับ ตัวรองอีกตัวหนึ่งก็คือ1นะ อย่าไม่อยากจะเรียกว่าตัวกันหรอก บอกว่าตัวกันมันชอบมาตัวกัน บอกว่าตัวรองดีกว่า ประมาณนี้มันจะชอบมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่ามันชอบไป1661นะครับ1771 1881 1991นะครับ สำหรับวินนะ1 2 3วินก็คือจับคู่กันนั่นแหละ ใครมือใหม่เข้ามาก็ ทำความรู้จักก่อนนะครับศึกษาดูก่อนนะ วินกับ7890 6เอ้ย6นะครับ6 7 8 9 0 6 7 8 9 0 6 7 8 9 0 6 7 8 9 0ขาดกี่ตัวนี่พอเลข8ขาด <laughs> ยังงงๆอยู่6 7 8 9 0นะครับ จับคู่ให้ถูกนะครับให้ ขอให้แม่นๆนะ จะออกอะไร1 2 3ไม่แน่มันอาจจะ กินตับกันเอง1 2หรือไม่ก็1 3หรือไม่งั้นก็2 3นะครับให้ระวังตรงนี้ด้วยว่าเด่นมันชอบหลบหนีหลบหนีหรือว่าให้ไม่แม่นก็ไม่รู้ ก็ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ